ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีมีนนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ยี่สิบถึงยี่สิบหก ธันวาคมต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมีนแบบนี้ ดาวอาทิตย์นะครับได้โคจรมาอยู่ในภพลอยกลางฟ้าหรือภพการงานเป็นที่เรียบร้อยไปอยู่กับดาวพุธแล้วก็ไปอยู่ในเรือนอะไรไปอยู่ในเรือนของดาว พฤหัสซึ่งดาวพฤหัสเองก็ไปโยกไปอยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีอะไร อยู่ในเรือนวินาศของชาวลัคนาราศีมีน ต้องบอกกับชาวลัคนาราศีมีนแบบนี้ว่าดวงการเงินของคุณนั้นถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวอังคารได้โคจรไปอยู่ในเรือนสุภะเป็นเกษตราธิบดี เป็นช่วงจังหวะดีและโอกาสที่ดีของชาวลัคนาราศีมีนที่ใครที่เคยติดขัดในเรื่องการเงินการทองก็น่าจะขยับดีขึ้นหรือมีเงินพิเศษหรือมีโอกาสหรือลู่ทางต่างๆที่ดีเข้ามาให้ชาวลัคนาราศีมีน โดยเฉพาะในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ในสัปดาห์หน้า นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกถือว่าดีจริงๆติดต่องานจะมีความสำเร็จได้ผลได้เงินแล้วก็จะมีโชคดีต่างๆในเรื่องของการงานอะไรที่เราเคยทำไว้แล้วมันค้างๆคาๆก่อนหน้านี้ก็จะทำให้มันสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นนะครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบนะครับงานก็โอเคสบายๆพอมาวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองมีเรื่องหงุดหงิดแล้วยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามไปหงุดหงิดในเรื่องส่วนตัวเรื่องความรัก ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมีนแล้วมีความรักอยู่หรือความรักไม่ค่อยลงตัวไอ้ความไม่ลงตัวของความรักตรงนี้ทำให้เราหงุดหงิดมากๆในสัปดาห์หน้าดาวความรักเองก็เดินเป็นประนะครับปุปุปะปะเดินได้ในตำแหน่งที่มันอ่อนแรงก็เหมือนกับว่าเราเองนั้นมีความหงุดหงิดจุกจิกอะไรแล้วมันก็เข้ามากระทบกับจิตเราได้ง่ายมากๆเลยในสัปดาห์หน้าคงจะเป็นเรื่องเดียวที่ผมจะติงและเตือนชาวลัคนาราศีมีนและชาวมีนท่านใดที่มีรักซ้อนอยู่หรือเข้าไปอยู่ในวังวนของรักซ้อนสัปดาห์หน้านี้อังคารพุธพฤหัสสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราจุกจิกและหงุดหงิดทีเดียวครับแต่โชคดีที่ดาวการเงินและการงานมันยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทำให้มันเออ balance กันหน่อยนะแต่อย่างไรก็ดีครับวันอังคารเป็นวันที่ชาวลัคนาราศีมีนขับรถขับราควรจะต้องระมัดระวังนะครับสัปดาห์หน้านี้อย่าไปมีปากเสียงอย่าไม่ไม่อย่าไปมีเรื่องกับใครเนี่ยเป็นดีที่สุด นะต้องบอกกันไว้ให้ฟังง่ายๆแบบนี้แล้วก็ดาวศุกร์ไปอยู่ในเรือนลาภะอยู่กับดาวเสาร์คือมองแง่มุมไหนการเงินของชาวลัคนาราศีมีนก็จะดีฉะนั้นผมจะเน้นมากๆในเรื่องของการเงินของชาวมีนในสัปดาห์หน้า นะครับถ้าเรื่องความรักมันจุกจิกใจก็อย่าเอามันมาเป็นเรื่องใหญ่ไปลุยในเรื่องการเงินการงานก่อนมีโอกาสจะประสบความสำเร็จอย่างสูงดีลอะไรไว้ในเรื่องของการเงินที่คุยกันไว้ก่อนหน้านี้อาจจะมาสรุปสำเร็จได้ในช่วงสัปดาห์หน้านี้คือยี่สิบธันวาถึงยี่สิบหกธันวาคมโชคดีครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี